อสูรพลิกฟ้า อาทิตย์หน้าไปลงอังคารพุธนี่ บ้านตระกูลหยุนมาแล้ว ความยิ่งใหญ่ของราชวังแห่งนี้มีความกว้างใหญ่มากกว่าอาณาจักรเทพหงสาจริงๆ ตระกูลหยุนมาถึงแล้ว ฮะหลังๆมานี้ตระกูลหยุนอ่อนแอลงไปมากเลยทีเดียวเผลอๆบางทีอ่อนแอกว่าตระกูลข้าซะอีก ไม่รู้ว่าวันนี้ยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่ได้อีกยังไงคอยดูเถอะข้าขอเวลาอีกเพียง2 ปีเท่านั้นตระกูลของข้าก็จะได้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าตระกูลหยุนแน่นอน ที่นั่งสำหรับตระกูลหยุน ฮะเหลวไหลที่สุดนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันกว่า 1,000 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครกล้าดูถูกตระกูลหยุนถึงเพียงนี้กล้าดียังไงมาจัดที่นั่งให้กับตระกูลของพวกเราตรงนี้ได้ ตระกูลเหยหลาน เป็นยังไงล่ะไอ้พวกตระกูลหยงครั้งที่แล้วพวกเจ้ามาโง่เองที่ปล่อยให้ข้ารอดกลับมาได้เจอแบบนี้เข้าไปเสียหน้าไปเลยสิท่า เจ้าเมืองห้วย หยุนชิงหงข้าอยากจะรู้นักว่าเจ้าจะทำยังไงต่อหวังว่าเจ้าคงจะเลือกแก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาดนะ พวกเราไปนั่งกันเถอะแต่ว่าช่างเถอะช่างเถอะผู้นำตระกูลนะบอกให้ไปนั่งก็นั่งเถอะ นี่ข้าละไม่เข้าใจผู้นำตระกูลเลยจริงๆทำไมพวกเราถึงต้องมายอมให้คนอื่นมากดขี่ข่มเหงพวกเราด้วยนั่นสิพวกมันกล้าดียังไงมาทำกับพวกเราแบบนี้ไม่รู้ซะแล้วหรือยังไงว่าพวกเราคือตระกูลหยุนน่ะพวกเจ้าจะเงียบกันได้หรือยัง ก็อีกแค่ที่นั่งแล้วมันเป็นยังไงหากว่าเจอเรื่องเล็กน้อยแค่นี้แล้วเจ้ายังไม่พอใจแล้วตระกูลของเราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งได้ยังไงโบราณว่าไว้หากพวกเจ้าเป็นคนไม่ยอมคนเหล้าจะนอนก้นแล้วข้างบนจะมีแต่โซดาอันนี้ข้ามั่วเองผู้ที่แข็งแกร่งที่แท้จริงนะไม่มีวันย่อท้อต่ออุปสรรคเล็กน้อยผู้ที่แข็งแกร่งนะย่อมต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีเสมอต่อให้คนอื่นจะไม่ให้เกียรติกับเราก็ตามหากเรื่องเล็กน้อยแค่นี้แล้วเจ้ายอมไม่ได้ก็ให้นึกถึงบรรพบุรุษที่สร้างชื่อเสียงให้กับตระกูลของพวกเราบ้างเข้าใจไหมข้าทราบแล้วข้าจะไม่ทำให้ชื่อเสียงที่บรรพบุรุษสร้างมาต้องเสื่อมเสียข้าทราบแล้วท่านผู้อาวุโสข้าจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและแรงกดดันจากผู้อื่นอีกข้านี่ช่างโง่เขลาจริงๆที่เมื่อก่อนมองท่านผู้นำตระกูลไม่ดีแต่พอได้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้นำตระกูลแบบนี้แล้วข้าก็เชื่อมันเลยล่ะว่าตระกูลหยุนของเราจะต้องกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแน่นอน ตระกูลใต้ล่า พี่หยุนในที่สุดข้าก็ได้พบท่านอีกครั้งแต่ว่าไม่รู้ว่าการได้พบกันในครั้งนี้ข้าจะได้พูดคุยกับท่านหรือเปล่า น้องเจ็ดถึงแม้ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกแม้ว่าวันนี้เราได้พบกันแต่ก็ไม่อาจได้คุยกันแต่ข้าเองก็ดีใจจริงๆที่ได้พบเจ้าข้าคิดถึงเจ้าจริงๆนี่อย่าได้ท้อแท้ต่อโชคชะตาไปเลยนะหากเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจและเจตนาที่ดีต่อน้องเจ็ดแล้วล่ะก็ สักวันสิ่งที่เจ้าพยายามจะต้องไม่สูญเปล่าแน่นอน ทราบแล้วพี่หยุน ตระกูลมู่มาถึงแล้ว มู่เฟยหยานฮะนี่น่ะเหรอท่านตาของข้า หน่อยใครมันบังอาจกล้าให้ตระกูลหยุนไปนั่งอยู่ที่ตรงนั้นได้ไอ้ฮะ ท่านพ่อตาโปรดใจเย็นลงก่อนเรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะนะข้าเองก็ไม่ได้ถือสาอะไรแค่เรื่องที่นั่งเท่านั้นเองเชิญท่านนั่งก่อนเถอะ ไอ้พวกน่ารำคาญทั้งหลายพอสู้กันตราหน้าตรงๆไม่ได้ก็มาใช้วิธีสกปรกสกปรกเล่นกันอย่างนี้เลยสินะน่ารังเกียจจริงๆองค์จักรพรรดินีปีศาจเสด็จแล้ว คารวะองค์จักรพรรดินี คนคนนี้คือคนที่เราเจอเมื่อคืนนั้นนี่นะ ใจชิบเป่งแล้วนี่อย่าบอกนะว่านางจำข้าได้นะ ท่านพี่หยุนท่านเป็นอะไรไปนะทำไมจู่ๆก็เหงื่อชุ่มแถมยังหน้าซีดเป็นไก่ต้มอีกด้วยข้าก็แค่ฝึกเคล็ดวิชาอยู่นะพอดีว่าเคล็ดวิชานี้นะมีผลข้างเคียงในการขับเหงื่อออกมาแต่ว่านี่นะเป็นเคล็ดวิชาที่ลูกผู้ชายตัวจริงเขาฝึกกันเท่านั้นอ๋ออย่างนี้นี่เองท่านพี่ท่านนี่สุดยอดจริงๆเลยแม้ในยามพิธีท่านก็ไม่เคยหยุดพัฒนาและฝึกฝนร่างกายให้เข้ากับตัวเอง <laughs> แน่นอนชีวิตคนเราน่ะต้องไม่หยุดพัฒนา <laughs> เอาล่ะทุกท่านนั่งลงได้ทราบแล้วพะยะค่ะ เอาเหล้าออกมาให้ข้าสิ ก่อนอื่นข้าขอเปิดงานพิธีนี้ด้วยเหล้าจอกนี้อย่างแรกแด่อาณาจักรปีศาจเงามายา อย่างที่สองแด่ข้าและราชวงศ์ปีศาจเงามายาและอย่างที่สามแด่พวกท่านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานเพื่ออาณาจักรปีศาจเงามายาของพวกเรา ขอบพระทัยพะยะค่ะองค์จักรพรรดินีปีศาจน้อย ในลำดับต่อไปของพิธีจะเป็นการให้ตัวแทนของแต่ละตระกูลกล่าวอวยพรองค์จักรพรรดินี ในเมื่อโอกาสมาเช่นนี้แล้วหากปล่อยให้หลุดมือไปคงไม่ดีแน่ มีคนส่งซิกส่งมาแบบนี้คงต้องตบให้โบ๊ะบะแล้วล่ะ ทูลฝ่าบาทกระหม่อมเสี่ยวหวังมีเรื่องจะกราบทูลแต่กระหม่อมไม่แน่ใจว่าจะทูลให้ฝ่าบาททราบดีหรือเปล่าพะยะค่ะ <laughs> ถ้าเรื่องนี้เป็นไปได้ด้วยดีข้าจะต้องได้รับการตบรางวัลอย่างงามจากท่านไห่แน่ ถ้าตัวเจ้าเองยังไม่แน่ใจว่าจะพูดออกมาดีไหมก็ไม่ต้องพูดแล้วก็นั่งลงไปซะเสียเวลาในพิธีในวันนี้ยังมีอีกตั้งหลายตระกูลรอพูดกับข้าอยู่ คือฝ่าบาท เจอแบบนี้ไปไม่ถูกเลยแล้วโอ้ยไอ้เจ้าบ้านี่ยังไม่รีบพูดออกไปอีก เอาใหม่เอาใหม่ทูลฝ่าบาทกระหม่อมมีเรื่องที่จำเป็นจะต้องทูลจริงๆพะยะค่ะฝ่าบาท ต้องพูดงั้นสินะเอาล่ะเอาล่ะข้าจะยอมรับฟังดูก็ได้ ว่ามาสิ เข้าเรื่องตรงๆเลยก็แล้วกันทูลฝ่าบาทกระหม่อมเสี่ยวหวังขอฝ่าบาทจัดการกับตระกูลหยุนด้วยเถอะพะยะค่ะตระกูลหยุนน่ะมีความผิดร้ายแรงทั้งนำพาผู้อาวุโสมากมายหายสาบสูญอีกทั้งยังทำตาประทับราชวงศ์ปีศาจสูญหายได้โปรดฝ่าบาทโปรดพิจารณาถอดชื่อตระกูลหยุนออกจากตระกูลผู้พิทักษ์ทั้ง12ด้วยเถอะพะยะค่ะ อุ้ยตายไว้กรีดนี่ท่านเสี่ยวหวางพูดตรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แหมวันนี้ช่างดีจริงๆมางานฉลองมีโต๊ะจีนฟรีแถมยังมีงิ้วในท้องพระโรงให้ดูอีกต่างหาก <laughs> นี่สินะคือแผนของเจ้าท่านเจ้าเมืองห้วย ถ้าเป็นหยุนชิงหงแล้วล่ะก็คงจะยอมพูดจาประนีประนอมยอมให้องค์จักรพรรดินีไล่เขาออกจากตระกูลผู้พิทักษ์ทั้ง12และคิดว่าองค์จักรพรรดินีจะยังคงอยู่เคียงข้างเขาอย่างนั้นสินะแต่ยังไงซะเรื่องนี้นะก็ไม่มีอะไรรับประกันได้หรอกนะว่าองค์จักรพรรดินีจะตัดสินใจอย่างไร กล้าคิดขู่ข้าอย่างนั้นเหรอขอโทษด้วยแล้วกันนะแค่นี้นะทำอะไรข้าไม่ได้หรอก บังอาจกล้าดียังไงมาพูดจาเหลวไหลแบบนี้ได้นะไม่รู้หรือยังไงว่าตระกูลหยุนของพวกข้านะทำอะไรเพื่ออาณาจักรนี้ไว้บ้างท่านผู้อาวุโสหยุนท่านเองก็ระวังคำพูดของท่านด้วยละกันคืนท่านพูดจาหยาบคายออกมามากกว่านี้เดี๋ยวทุกคนเขาจะรู้กันหมดนะว่าตระกูลหยุนของพวกท่านนะเป็นยังไง <laughs> โอ้ยเจ้าคนอย่างพวกเจ้านะแค่อ้าปากก็เห็นถึงลำไส้แล้วพวกเจ้าก็แค่ต้องการจะไล่ตระกูลหยุนอย่างพวกเราออกไปเพื่อที่จะได้ขึ้นมาแทนที่ตำแหน่งของพวกเราอย่างนั้นสินะหน่อย <laughs> พวกเจ้านี่เถียงอะไรกันเป็นเด็กแย่งของเล่นกันไปได้เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าไหมข้าว่าพวกเรามาออกคะแนนเสียงกันดีกว่าว่าจะให้ตระกูลหยุนอยู่ในสถานะใดต่อไปหากว่าเห็นด้วยเป็นส่วนมากตระกูลหยุนได้อยู่ต่อและถ้าหากว่าไม่ตระกูลหยุนก็ต้องออกจากตำแหน่งผู้พิทักษ์ทั้ง12ไปนี่ละข้าขอโหวตเป็นคนแรกข้าในฐานะผู้นำตระกูลเหอเหลียงกวงขอโหวตให้ตระกูลหยุนออกจากตำแหน่งผู้พิทักษ์พวกเราตระกูลหยางเองก็ด้วยตระกูลข้าก็ด้วย
ตระกูลหนานกวนของข้าเองก็ด้วย
ข้าด้วยหม่อมฉันเจ้าเมืองจากมณฑลหลิงหนานเห็นด้วยกับการถอดถอนตระกูลหยุนพะยะค่ะหม่อมฉันก็ด้วยพะยะค่ะหม่อมฉันจากมณฑลเฟยหยุนเองก็เห็นด้วยกับการถอดถอนตระกูลหยุน <laughs> ดูเหมือนว่าจำนวนคนส่วนใหญ่ที่มาร่วมงานในวันนี้จะเห็นพ้องต้องกันเกือบหมดเลยงั้นสินะเนี่ยหยุนชิงหงข้าอยากจะรู้นักว่าในเมื่อเสียงส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แล้วเจ้าจะทำยังไงต่อไป หน่อยเจ้าไอ้คนหัวหมอพอหาวิธีการมาไล่พวกข้าไม่ได้ก็เลยคิดจะเอาจำนวนคนมากดดันงั้นเหรอสำหรับข้าแล้วพวกเจ้ามันก็แค่พวกเศษสวะที่เป็นแค่เบี้ยหมากให้พวกคนที่บงการเท่านั้นแหละนี่ไอ้เจ้าผู้อาวุโสนี่ขืนปล่อยให้มันพูดมากกว่านี้เรื่องราวได้ยุ่งยากมากขึ้นแน่นอนเอาอย่างนี้ดีไหมท่านผู้อาวุโสมู่ในเมื่อท่านคิดว่าวิธีการที่ข้าเสนอมายังไม่แฟร์อีกแล้วก็ข้าเองก็มีอีกวิธีหนึ่งอยู่ อย่ามาเล่นตลกกันเลยนะคราวนี้จะมาลูกไม้ไหนอีกล่ะฮะ ถ้าเกิดว่าผลการโหวตไม่เป็นที่พอใจสำหรับท่านแล้วล่ะก็ ข้าเองก็ขอเสนอให้ทั้ง7ตระกูลที่อยู่ข้างฝั่งข้าเจ้าเมืองห้วยและตระกูลเหยหลานสู้กับอีก5ตระกูลที่อยู่ฝั่งพวกท่านแบบนี้ดีไหมล่ะ แน่นอนว่ากติกาก็คือการให้สิทธิ์ในสำนักรุ่นเยาว์ทั้ง12ตระกูลลงแข่งขันกันห้ามให้ผู้อาวุโสลงแข่งจะได้ไม่ถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันและพวกท่านจะได้ไม่มาร้องเรียนกันอีกว่าไม่ยุติธรรมท่านเจ้าเมืองห้วยท่านช่างหน้าไม่อายจริงๆถึงจะบอกว่าอายุเท่ากันก็ตามแต่ความแตกต่างของจำนวนคนอีกฝั่งที่ต้องสู้ด้วยกันก็ถือว่ายังต่างกันอยู่ดีนั่นแหละนะใช่แล้วอย่างน้อยๆฝั่งผู้ที่อยู่กับตระกูลเฮยหลานจะสามารถลงแข่งได้ถึง7คนแถมทางฝั่งที่เข้าข้างตระกูลหยุนเองก็ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะส่งลูกหลานในตระกูลลงมาลงแข่งหรือไม่นอกจากนี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหยุนอย่างหยุนซิงเย่ยังไม่สามารถลงแข่งเองได้อีกว่ายังไงล่ะท่านพี่หยุนแบบนี้ยุติธรรมมากขึ้นแล้วหรือยังล่ะหรือถ้าเกิดว่าท่านไม่เลือกที่จะลงแข่งแล้วล่ะก็ข้าเองก็คงรู้สึกผิดหวังแย่แล้วล่ะนะ <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าข้ายอมรับคำท้านี้แล้วล่ะก็ไม่ว่ายังไงตระกูลหยุนของเราก็คงต้องแพ้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับคำท้าแล้วล่ะก็ชื่อเสียงของตระกูลที่บรรพบุรุษสร้างมาทั้งหมดเองก็จะต้องเสื่อมเสียและมิอาจยืนหยัดอยู่ได้ในตระกูลผู้พิทักษ์ทั้ง12ได้อีกท่านพ่อท่านอย่าได้กังวลไปการประลองนี่เป็นเพียงแค่การประลองเล็กๆเท่านั้นชื่อเสียงของตระกูลหยุนน่ะข้าขอแบกรับมันไว้เอง เฉอ เหลวไหลเป็นเด็กเป็นเล็กจะมาตัดสินใจเรื่องราวของตระกูลแทนผู้นำตระกูลได้ยังไง <laughs> นี่นะเหรอคนที่จะแบกรับชื่อเสียงของวงตระกูลหยุนน่ะเด็กน้อยที่อยู่เพียงระดับแค่นี้แบบนี้มันจะดีแล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่เจ้าท่านพี่หยุนขอได้โปรดท่านใจเย็นเจ้านั่นพยายามจะยั่วโมโหท่านอยู่แล้วท่านพี่ใช่แล้วท่านพี่ขอท่านพี่อย่าได้วู่วามซูเซียงหนานหยานจือจิงข้าต้องขอขอบใจพวกท่านทั้งสองที่เตือนสติข้า พวกท่านช่างดีกับข้าเสมอมาข้าจำได้ไม่เคยลืมเลือนแต่ว่าเป็นเวลากว่าหลายปีมากแล้วที่ตระกูลหยุนของเราถูกกดขี่โดยคนพวกนี้ถ้าหากว่าในครั้งนี้ข้าปล่อยให้พวกมันยังกดขี่พวกเราต่อไปแล้วล่ะก็ทั่วทั้งอาณาจักรปีศาจก็คงจะไม่เห็นหัวของตระกูลหยุนอีกต่อไปแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าอยากจะท้าทายพวกเราตระกูลหยุนมากนักล่ะก็ได้ข้าในฐานะผู้นำตระกูลขอรับคำท้าและต่อให้พวกเราต้องพ่ายแพ้หรือว่าตายด้วยน้ำมือของพวกเจ้าแล้วล่ะก็พวกเราก็จะขอสู้จนหลังชนฝาเช่นกันเอาละในเมื่อลูกเขยของข้าเลือกที่จะสู้แล้วแล้วก็ตระกูลมู่ของข้าเองก็จะขอสู้เคียงข้างตระกูลหยุนเช่นกัน <laughs> นี่สิหยุนชิงหงที่ข้ารู้จักมุ่งมั่นและหนักแน่นดังขุนเขาดีแบบนี้แล้วข้าตระกูลซูเองก็จะขอสู้เคียงข้างท่านด้วยถ้าชิงหงตัดสินใจสู้แล้วแล้วก็ตระกูลหยานของข้าเองก็เอาด้วยเช่นกันสมแล้วที่เป็นลูกของท่านราชาปีศาจในฐานะที่ข้าเป็นผู้นำตระกูลใต้ล่าข้าจะขอร่วมสู้ไปกับเจ้าด้วย
เอาล่ะเอาล่ะ ในเมื่อพวกเจ้าคิดจะสู้กันเอง ข้าก็คงห้ามไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสู้กันจริงๆแล้ว ในขณะที่ฝั่งตระกูลหยุนแพ้ และจะต้องถูกถอดชื่อออกจากตระกูลผู้พิทักษ์ทั้ง 12 แต่ทางฝั่งของเจ้าเมืองห้วยกันล่ะ ท่านจะเสียอะไรกัน ถ้าหากว่าท่านแพ้
ถ้าเกิดว่าข้าจะแพ้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ขำเรื่องนั้นแล้วแต่ตระกูลหยุนจะเสนอมาได้เลยถ้าอย่างนั้นข้าขอเสนอถ้าเกิดว่าพวกเจ้าแพ้กับพวกเราในแต่ละตระกูลเจ้าจะต้องนำแร่ผลึกปราณม่วงมาให้พวกเรา5 ชั่งต่อ1การแพ้อะไรนะแร่ผลึกปราณม่วง5 ชั่งงั้นเหรอ
แร่นั่นถือว่าเป็นสมบัติที่หายากที่สุดในโลกเลยไม่ใช่เหรอ
ได้5 ชั่งก็5 ชั่งแต่ข้าว่าแทนที่เจ้าจะคิดว่าเจ้าจะได้แร่ผลึกปราณม่วงแล้วล่ะก็เจ้าเอาเวลาไปคิดว่าจะชนะตระกูลของข้าอย่างไงน่าจะดีกว่านะ กฎของการประลองก็คือให้สู้กันจนกว่าคู่ต่อสู้จะยอมแพ้แพ้น็อกหรือถ้าหากว่าหมดเวลาแล้วหากใครที่สามารถยืนหยัดอยู่บนสนามได้จะเป็นฝ่ายชนะถ้าเกิดว่าผู้เข้าประลองออกนอกวงจะถือว่าแพ้ถ้าเกิดว่าล้มลงนอนกับพื้นหากนับถึง10แล้วยังไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้จะถือว่าแพ้
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มกันได้เลย
การประลองเริ่มได้ ข้าตัวแทนจากตระกูลมู่ มู่เหิงยี่ขอรับคำท้า <laughs> เมื่อกี้เจ้าพูดว่าเจ้าชื่ออะไรกันนะข้าฟังไม่ทันแต่ก็ช่างเถอะยังไงซะในการประลองครั้งนี้น่ะไม่มีใครที่เหมาะสมกับข้าได้อยู่แล้วละเอาละในฐานะที่ข้ามีระดับที่สูงกว่าเจ้าข้าจะต่อให้เจ้าเปิดก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าข้ารังแกผู้ที่อ่อนแอกว่านะ หน่อยเจ้า
ว่ายังไงหรือว่าไม่กล้าแม้แต่จะแกว่งกระบี่ในมือของเจ้ากันนะ
ดูถูกข้าเข้าไปแล้วเราจะได้เห็นดีกัน ตายซะ
<laughs> แค่นี้เองเหรอ กระบี่สีเลือด
ตายซะ นี่ข้าแพ้แล้วงั้นเหรอ เหิงยี่
เป็นความผิดข้า ความผิดของข้าเองที่ทำให้ตระกูลต้องเสื่อมเสีย
ไม่ต้องพูดแล้วเรื่องนั้นน่ะไม่สำคัญเท่ากับแผลของเจ้าในตอนนี้หรอกนะมาเถอะเดี๋ยวข้าจะพาไปรักษาเองท่านพี่ใหญ่ที่เหลือข้าฝากด้วยนะข้าขอพาเหิงยี่ไปรักษาก่อน
มีแต่พวกขยะทั้งนั้นข้าละผิดหวังจริงๆเลยนะ ว่ายังไงล่ะคนต่อไปน่ะคือใครกัน
เนี่ยข้าเองข้าตัวแทนจากตระกูลเหลียงหวังเหลียงยี่เซียวขอรับคำท้าเจ้าเอง
ก็ยังอ่อนหัดอยู่ดีนั่นแหละนะ ข้าตัวแทนจากตระกูลเย่หวังเย่ซูชื่อขอคำชี้แนะจากท่านด้วย
ข้าตัวแทนจากตระกูลซี่หวังซี่เฟิงผู้นี้ขอคำชี้แนะจากท่านด้วย
นี่มัน
เป็นไปได้ยังไงนี่ฝั่งพวกเราแพ้ติดต่อกันมา4ตระกูลแล้วนะนั่นสิทางที่ทางฝั่งนู้นยังไม่แพ้เลยสักคนเดียวอ่ะนี่ข้าบอกแล้วว่าพวกเรานะไม่น่ารับคำท้านี้เลยสู้ไปก็มีแต่เจ็บตัวกันเปล่าๆอ่ะ
ข้าตัวแทนจากตระกูลหยาน หยานเซินคงขอคำชี้แนะเจ้าด้วย <laughs> ในที่สุดก็มีคนที่น่าสนใจขึ้นมานิดนึงแล้วล่ะนะ
ยิ้มอะไรของเจ้ากัน
เข้ามาได้เลยข้าผู้นี้อยากลิ้มลองเคล็ดวิชาจากตระกูลของเจ้ามานานแล้ว อยู่ดีไม่ว่าดีหาที่ตายเองแท้ๆ
ฮะ แค่นี้เองน่ะเหรอ
โอ้ไม่เลวเลยนี่ไม่คิดเลยล่ะนะว่าเจ้าจะป้องกันกระบวนท่าเมื่อกี้ได้นะ
เลิกพูดพร่ำได้สักที ฮะ อะไรกัน หายไปไหนแล้ว
ข้างบนนั่นระวัง
<laughs> คิดไว้อยู่แล้วว่าเจ้าจะต้องมาไม้นี้กระบวนท่าหอกแรกเริ่ม